วงความรักชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะคะ ดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้เป็นอย่างไร ดูแบบปล่อยชิลปล่อยจอยเหลือเกิน แล้วแต่มันจะเป็นไป แล้วแต่บุญแต่กรรมแต่เวร แล้วแต่เลยอะ <laughs> ดูแบบ เราเริ่มจะไม่สนโลกไม่สนอะไรแล้วอะแล้วแต่มันจะเป็นไปแล้วกันนะ จะเลิกหรือจะอยู่จะเปลี่ยนแปลงยังไงก็แล้วแต่เลย ฉันพร้อมรับ ฉันพร้อมปะทะ ฉันก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน โอ้ไพ่กระโดดนะคะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีแฟนฉันก็เหงาเหลือเกินนะ แล้วฉันจะมีทำไม เปลี่ยนแฟนดีกว่าไหมมีความคิดนี้ ฉันแบบ ฉันเหนื่อยอารมณ์เหนื่อย มัน ไพ่บอกว่า <laughs> แล้วแต่เวรแต่กรรมเหงาเศร้า มีความรักแต่เหมือนเหงาเหลือเกิน เศร้าเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน อยากเปลี่ยนแปลงนะ อยากเปลี่ยนแปลง อยากจบเรื่องราวไม่ดีแล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พูดถึงว่าถ้ามันมาถึงทางตันที่คุณอยากจะจบความสัมพันธ์กับเขา มันทำได้ไหม มันก็ทำได้ เพราะว่าคุณก็รู้สึกเหนื่อยล้ากับเรื่องราวตรงนี้มาก แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าฉันยังรักและฉันยังอยากไปต่อแต่แค่ฉันรู้สึกว่าเหงา ถอยมาตั้งหลักเฉยๆนะคะ มันก็ยังพอมีทางออกนะ ที่จะพูดคุยนะคะ เพื่อแก้ไขเรื่องราวที่ไม่ดี แล้วก็ยังจะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมได้อยู่นะ อยู่ที่เราเลือกอะ จะกัดฟันสู้ต่อหรือจะจบไปเลยแล้วเริ่มใหม่ไปเลย ได้หมดนะคะ อยู่ที่เรา มันมาถึงจุดที่จะต้องแบบตัดสินใจแล้วอะตัดสินใจแก้ไขแล้วเริ่มใหม่ด้วยกัน หรือตัดสินใจตัดจบแล้วไปเริ่มใหม่ด้วยตัวของฉันคนเดียว อะไรแบบเนี้ยได้หมดนะคะ หรือ ใครอาจจะเพิ่งโสดนะคะ เหมือนเพิ่งเลิกลากับใครมานะ ไม่นานนะคะ เราจะเจอคนที่ถูกใจ จะเป็นคนที่ เหมือนโชคชะตากำหนดให้มาเจออารมณ์เป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาให้มาเจอ ภายใน8วันถึง3เดือนนะคะ จะเจอ เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ หรือไม่ก็เป็นแบบเป็นพี่เป็น10ปีเลยอะหรือเป็นน้องเป็น10ปีอะ ถ้าไม่ใช่แบบรุ่นเดียวกันก็คืออายุห่างกันแบบสุดสุดไปเลยอะไม่มีครึ่งกลางอะมีแค่ตรงนี้กับตรงนู้นไปเลยอะ เป็นอย่างนั้นนะคะ รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตาม อยากเช็คดวงส่วนตัวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ